สวัสดีครับ ผมจารย์ตี้ครับ ผม Facebook ปาร์ตี้นะแฝกนะครับ ช่อง YouTube จารย์ตี้ผีบ้านะครับ มื้อนี้ตุนเนาะ มื้อนี้ สิมา เมื่อเฮาจัดการเชื้อราอย่างใหญ่แล้ว อย่างใหญ่คือหมายถึงว่าหน้ายางอหย่างเรียบร้อยแล้ว จงจำไว้ว่า เมื่อเชื้อราลงอย่างใหญ่ได้ มันก็ลงอย่างน้อยได้ อย่างน้อยนี่เฮาปลูกอะนะ น้อยๆหั่น ปลูกเฮาก็ต้องจัดการ มันมีตัวจัดการมันอยู่ นะ มีตัวนี้ ตัวนี้คือไบโอซอฟนี่ไบโอซอฟอาหารพืช ล้างรากใบแก้ไขโรคพืชอย่างนี้นี่ อ่าสร้างภูมิคุ้มกันพืชนี่ นี่ข้างหลังมันจะมี ป้องกันโรคเห็นบ่ ป้องกันโรครากเน่าโคนเน่าก้ายุบ แคงเกอร์อีเกิลเส้นดำใบจุดสีม่วงใบไหม้ แอทโทเนสลาน้ำมัน ฟื้นฟูสภาพดินเร่งการเจริญเติบโตสร้างความเข้มเอ่อความแข็งแรง ผิวสวยได้ขนาดได้น้ำหนัก อ่า ใส่นี่ตัวนี้ถังสี่สิบลิตรเฮาที่ผสมใส่ถังก่อนเด้บ่ได้ผสมใส่เป้เด้เพราะว่าเฮาก็ย่านโรค เอ่อย่านไอ้กระดูกทับเส้นคือกันผสมใส่ถังนี่ ตัวนี้ถังสามสิบลิตรอ่าสามสิบลิตรบ่ผิดสามสิบลิตรตักใส่จ่องนี่นี่ จ่องนี่ หรือ เอาสองฝานี่ก็ได้ ฝาสีน้ำเงินนี่แต่บ่ต้องถามหายี่ห้อนี้นะไปยังมันเลิกผลิตแล้ว <laughs> เหลืออยู่กับปุกของเฮากับปุกสุดท้ายแต่พองย่านเฮาหาให้ได้ บัดนี้เฮาก็มาเติมใส่ตัวนี้ เนาะ สารจับใบนี่เฮาว่าใส่หลายปานใด ใส่ประมาณอ่าตัวนี้เป็น ประมาณจองเดียวนี่ตัวนี้ ใส่นี่เห็นบ่สารจับใบสูตรเข้มข้นตัวนี้แพงเด้ตัวนี้ ตัวนี้เจ็ดร้อยกว่าบาท เฮาบ่ใส่ของถูกในสวนเฮานะ เจ็ดร้อยกว่าบาทเจ็ดร้อยห้าสิบรวมค่าส่งก็แปดร้อย ตัวนี้แต่บ่ต้องย่านมันบ่เปลืองดอกใส่มาสองปีแล้วยังบ่เบิดอยู่ นี่ ตัวนี้ <coughs> ผสมใส่ในนี้ นะ เออแล้วเราค่อยทยอยตักใส่เดี๋ยวแป๊บนึง บัดนี้ขันเฮาสิฉีดแต่ขายายาฆ่าเชื้อรา มันก็สิอันนั้น เสียเวลาฉีดหลายเทื่อ เออเอามันจบเพื่อเดียวเลย มีปุ๋ยน้ำพร้อม นะ มีเมอริแคลโอ้ยยกไปถึงตะกร้านี่นะเนาะ มันค่อยนั่นห่วย ยกลงไปตะกร้านี่ ใส่มันเต็มเลยจัดเต็มไป ถามว่า ใส่นี่พอบ่ วิธี อ่ามีหลายอย่างเนาะ มีเมอริแคลเมอริแคลนี่คืออาหารคันเทียบกับก็คือ ขนมของพืช เฮากินข้าวกินน้ำอย่างเรียบร้อยแล้ว อยากกินน้ำปั่นเด้ อยากกินฮะ เอ่อขนมข้าวต้มเด้อยากกินเป๊ปซี่เด้อันนี้คือขนมของพืช ปุ๋ยธาตุรอง เสริมสำหรับพืช เนี่ยตัวนี้สร้างน้ำหนักผลผลิต อ่านี่คือใส่กับได้กับทุกพืชนะ อ่าใส่ได้กับทุกพืช เขาก็ใส่ตัวนี้นี่เหลือจากเขาได้นี่มาสีดอย่างไงก็ใส่ได้ เดี๋ยวสิใส่ให้เบิ่ง เดี๋ยวอย่างพออย่างใบโลนปุ๊บแล้วงอก ก็อย่างใบโลนก็ใส่ตัวนี้นะ ตัวนี้ ป้องกันใบมันบ่ให้ใบมันหยิกมันงอ เออ ใส่แต่เข่าพุ่นเด้อนี่เด้อตัวนี้เด้อยังบ่เบิดอยู่เกือบสองปีแล้วนี่ อ่า ใส่ พวกนี้ใส่กระพืชมาตัวนี้ อ่า ตัวนี้มีสองตัวตัวนี้ละอ่ามี สองตัวที่จริงแล้วก็อยากทักไปทาง อ่าสร้างเก้ายอดอยู่บอกว่าออกผลิตภัณฑ์สวยๆมาให้กับย่างน้อยว่าซั่นเนาะเพิ่นบอกว่าบ่มีมีแต่แบบนี้เออก็บ่เป็นหยังหรอกมาผสมกันได้ ใส่หลายบ่ยางกระจองจองตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ก็ใส่ยางกระจองเด้อ เออใส่ยางกระจอง ตัวนี้ใส่แนวตักตัวนี้ สิบห้าซีซีถามว่าคันบ่มีตัวนี้บ่ต้องย้านพี่ มีเพียบ ย่านแต่แม่ลักไปเผาไฟเราลักไปเผาไฟของกูเทื่อนึงเลยเด้อ กูสะสมไว้ บ่เทื่อเสียก็สิมี เยอะแยะโอ้ขอโทษที่ว่าบ่สุภาพครับตัวนี้ก็มีเห็นว่าสลิง เห็นบ่ อยากได้สลิงก็แบบสลิงก็ได้สลิงก็ตักยากจังหน่อยอันนี้ก็สิบห้าซีซีได้นี่ เออ จองหน่อยตัวนี้มีเป็นสิบตัวนี้หกสิบซีซี ตัวนี้ เออ ตัวนี้ตัวใดล่ะ ตัวนี้สามสิบซีซีอยู่ใส่ล่ะ มีครบทุกอัน ตัวนี้ห้าซีซีตัวสีเหลืองนี่ ห้าซีซีอ่าสีเหลืองนี่ห้าซีซีเห็นบ่ สีเหลืองห้าซีซีมีสีขาวอีกสีขาวนี่เจ็ดซีซี เจ็ดซีซีสีขาวนี่ เออมีครบ อืมอันนี้ร้อยเท่าใดนี่ อันนี้ร้อยห้าสิบซีซี อันนี้ร้อยแปดสิบซีซีเบอร์ดี้ มีครบเดียวขนาดเท่าใด เออ เท่าละหาตัวสามสิบซีซีบ่พอ แป๊บนึงเด้อ สามสิบซีซีกับบ่ต้องคิดยาก อันสาหร่ายแดงเรากินเอ่อกินอยู่คู่มือนั่นของแม่หั่น ฝาที่เราตองหั่นสามสิบซีซีเอามาเลย เรากินเบิดขอเด้อฝานี่มาแต่ตัว เออ มันจะได้บ่ตวงยากไง หาบ่พอไปบ่แม่นว่าบ่มีเด้มันหลายกว่าเออพอแล้วนี่เด้ สามสิบนี่สาหร่ายแดงเราเอ้ บ่ต้องย่านมีครบ เดี๋ยว ปิดก่อนปิดก่อนมันสิเสียนี่อันน้อยอยู่ อันนี้บ่ได้ใส่เด้อันนี้เกี่ยวกับหมากกับผลอันนี้เกี่ยวกับหมากกับผลบ่ได้ใส่เด้ มาตัวนี้ ตัวนี้ใส่ปุ๋ยนี่ ปุ๋ยนี่อันนี้ของสร้างเก้ายอดดอกมีสามตัวที่ใส่ นี่ใส่หลายบ่ย่างละจอง อืมย่างละจองจองตัวนี้ ใส่ในถังนี่ <coughs> ตัวนี้ก็ใส่เด้อ ตัวนี้เป็นเกล็ดเพชร เกล็ดเพชรเกี่ยวกับหยัง ทนแรงทนถ่วม นะทนแรงทนถ่วมกันแมลง ตัวนี้ <coughs> มันจะยืดแล้วอายุสมมุติว่าเฮาบ่มีเวลาหดน้ำมันสิตัวนี้ที่ซอยได้ ได้หลายบ่จองหนึ่ง นี่เก้านี่ละนี่ละตัวนี้ละ ตัวนี้นี่จักบวงนี่ การเทียบกับบวงตัวนี้เนาะ บวงกินเขาเขานี่ บวงกินเขานี่คือบวงครึ่ง บวงครึ่งตัวนี้ บวงครึ่งไหมคือมีฝุ่นเลยนะ บวงครึ่ง <coughs> ตัวตัวนี้ก็ใส่เด้ ตัวนี้ใส่บ่หลายตัวนี้เกี่ยวกับ เอ่อการเจริญเติบโตของพืช ใส่หลายมันจะเป็นหยังไว้บ่ต่างกับไก่บ่เสียดนะเว้ย ฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วเว้ย ตัวนี้ใส่ ใส่ตัวเกียรติซีซีนี่เด้อ นี่ ปัจจุบันยี่ห้อที่เปลี่ยนไปเรื่อยเด้ เพราะว่ามันเลิกผลิตมันเบิดสัญญากับกรมวิชาการพวกนี้มีใบรับรองเบิดเด้ตุนบ่แม่นของเถื่อนเด้เฮ้ย นี่เห็นบ่ใบรับรองมัน เห็นบ่ ใบจดแจ้งกรมวิชาการเห็นบ่มีใบรับรองเบิด ตัวนี้ก็ตัวนี้ก็มีใบรับรองใบรับรองเบิดทุกอย่างนี่บ่แม่นของเถื่อนเด้ ของแท้ล้วนๆนะ โอเคเฮาภาษีผสมแล้ว อ่าผสมแล้วเฮาก็สิไปฉีดให้เบิ่งเป็นหยังคือบ่ตักไปเลย มากูย่านมันมือถือเฮาย่านมือถือตกน้ำ บอกตกน้ำนี่ <laughs> ย่านเด้แพงให้เด้มือถือนี่อย่าหยุดไปก่อนผสมกันแล้วค่อยว่ากัน อ่ามาถึงเวลา ฉีดเนาะ ยามฉีดนี่เนาะ โอ้ย แป๊บนึงแป๊บนึงเปิดสวิตช์กัน ปรับให้พุ่งให้พุ่งระดับกลาง เอาเอาจนซุ่มจนอาบน้ำพุ่นหรอบ่ เออ เอาแค่นี้ละมันฉีดยากเดี๋ยวมือถือ มีปัญหา ปิดสวิตช์ก่อน แค่นี้ละ สีดให้เบิ้งสีดให้เบิ้ง นี่ยังดอก อ่ะระหว่างนี้ก็สิอธิบาย เพิ่มเติม หลายอย่าง มีอย่างในเพิ่มเติม คลิปเดียวมันจบ คลิปเดียวมันจบ ตัวเบิ้งนี่ ต้นนี้คือต้นต้นแบบนะต้น นี่มีกิ่งมีงานี่ อ่ะ ต้นแบบที่เฮาสิเฮ็ด อย่างทุกต้นให้มันเป็นคือกัน เออ เฮาสามารถกรีดยางต้นนี้ต้นนี้ออกสามโปได้เลยนี่ ขนาดผู้อื่นบ่ออกเลยนี่ ต้นนี้มันที่ออกสามโป เฮาสิเฮ็ดให้มันเป็นลักษณะแบบนี้ ทุกต้นเลย เออ มากรีดต้นมาแล้วกรีดงามันได้อีก เออกรีดงามันอีก งาก็ต้องออกแบบเดียวกัน ยางก็ต้องออกแบบเดียวกัน บัดนี้เฮาสิพาไปเบิ่งตัวอย่างที่เฮาเฮ็ดไว้แล้ว คือส่วนสูงมันตรงได้ได้ประมาณเท่าไหร่ประมาณทั้งเพียงหน้าผากประมาณร้อยห้าสิบเซนหกสิบเป็นขั้นต้นในเพียงหน้าผาก เดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมเดี๋ยวปิดหยุดคลิปไว้แป๊บนึง อืมอ่ะมาเบิ่งเห็นบ่ เห็นบ่เฮาตัดปุ๊บเพื่อมันแตกง่าออกถามว่าสิตัดงานเนาะอีกบ่ตัด ให้ได้จัก สามงาสี่งา เออสามงาสี่งา เพื่อเขาจะได้กรีดโดนๆ เออเห็นบ่พวกนี้นี่งาน้อยๆก็ให้มันใหญ่ก่อนให้มันเอิ้นเรียกอาหารสมบูรณ์ก่อนเขาค่อยมาเคลียร์ทีหลังเห็นบ่เขาตัดออกเห็นบ่ เห็นบ่ เออมันตัดออกเฮ็ดให้มัน เป็นต้นแบบเดียวกันเขาจะได้กรีดได้โดนฮะไปเบิ่งต้นอื่น มันบ่ได้มีต้นเดียวเด้ เห็นบ่ เห็นบ่ ออกแบบให้มัน คือกันเลยต้นนั้นเลยคือแบบเดียวกันเลย พอเขาตัดยอดปุ๊บต้นมันสิใหญ่ได้บาดนี่ คันเขาปล่อยแห้งจุลวดจุลวดจุลวดขึ้น ต้นสิน้อย ลมมากะหักหันหน้าหันรอบหน้ารอบข้างดูนี่ เห็นบ่ มันมีมันมีต้นนี้อย่างที่จะมากันลมได้ยกยกเว้นไอ้กอไม้ไผ่ป่าของตู้สีจันทร์ เห็นบ่ มาหักทุกอย่างนี้เขาลงทุนไปมันสิเสียหายเบิดก็เลยจำเป็นต้องเฮ็ดต้นต่ำ <coughs> โอเคแค่นี้เนาะ สิฟ้าวฉีดละเพราะว่าฉีดปุ๋ยทางใบเลยยาฆ่าเชื้อราอหย่างนี้ห้ามเกินเก้าโมงเช้านี่ก็เจ็ดโมงละ ฉีดได้ยังไม่ได้เครื่องสวนอยู่ โอเคแค่นี้ละ